จันทบุรี Proud to present the Thai Dolphin Show.
ณ บัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขความเร้าใจ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดง
Please welcome our trainers.
น้องฟ้าสายวัน วาสนาผ่องแผ้วราวีวันทวีวัฒน์สวัสดีค่ะ ธรรมวัฒน์สายวัน สวัสดีครับ เขาทั้งสี่มาพร้อมกับโลมาที่น่ารักครับผม เริ่มต้นที่โลมาสีชมพูครับ ปากขวดปากยาวๆอินโดแปซิฟิก humpback dolphin สิงห์สมุทรและพุทธจรมาพร้อมกับพี่ฟ้าครับผม หัวกลมหัวบานอิราวดีดอลฟิน น้องเอกมาพร้อมกับพี่วาสนาครับผม สวัสดีครับ I love you น้องอุ่นจันทร์น้องนกมาพร้อมกับพี่ราวีวันครับผม สวัสดีครับ Hello you โลมาไทย เทรนเนอร์คนไทย ขอกราบสวัสดีแบบไทยไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรี น้องๆ หนูหนูๆ Good afternoon everybody how are you Afternoon everyone မင်္ဂလာပါ 你好 Kumusta สบายดี Xin chào ជម្រាបសួរ សួស្តី こんにちは こんばんは Bonjour the dolphin greeting you after greeting beating the water by their tails ยกหางขึ้นขึ้นลงลง up up down down อ่ะยกหาง ตีดีตีดีดีตีดีตีดีดีตีดีดีตีดีตีดีหันลาหันลายกขึ้น ยกลง up and down up and down สนุกไปด้วยกันนะคะเพลิดเพลินกันกับลีลาที่น่ารักและอ่อนช้อย พร้อมแล้วเราไปเต้นโยกกันดีกว่าครับผม ไปกันเลย Tail free dance Hi let's go to dance with me ส่ายสะโพกโยกเอวกันเลยครับ มีเอวส่ายเอวกันเลยค่ะ ลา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 ดีดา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 ดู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 ตีดีดีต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 ีดียกโยกเยกโยกลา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 ยกหน่อยเต้นหน่อย ยกหน่อยเต้นหน่อยส่ายหน่อย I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  love you รักนะ หอมแก้มหน่อย I love you รักดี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 อ่ะได้ยังได้ยัง ไงรักนะรักนะอุ้ย เอออีกข้างอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งรักรักมากๆเลยรักมากๆอุ้ย เออรักทุกคนเลยค่ะ อ่ะมาแล้ว หมุนสวยๆแบบสาวฮาวายมึนไม่มาเมาไม่โชว์กันเลยครับ Turn around turn around น้ำตรงนี้นะคะเป็นน้ำทะเลชายฝั่ง น้ำที่ผ่านการกรองในระบบ sand filter มาแล้ว น้ำทะเลบ้านเรา น้ำนี้ไม่ใส่สารเคมีเป็นน้ำธรรมชาติค่ะ น้ำนี้เป็นน้ำสะอาดผ่านการตรวจเช็คจากห้องแลบและฝ่ายวิชาการมาแล้ว ขณะนี้เครื่องกรองของเราก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ติงติงตะลิงติงดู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 ตีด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 ูโยกหน่อย เต้นหน่อย โยกหน่อยเต้นหน่อยสายหน่อยอ้าวพอได้หมุนตัวเสร็จ เทรนเนอร์ก็หันกลับไปครับ หยิบห่วงน้อยๆขึ้นมา Next come to see the dolphin playing the mini loop show ตีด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 ี Take up take up ไปกันเลย เก็บห่วงมาส่งคืนครับยะ อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ three two one ฮึดโอ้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 ฮึบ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 ฮึดโอ้ย ไปดูพระเอกของเรากันบ้าง พระเอกของเรามีโชว์ครับ เด็กน้อยอารมณ์ดีวัย สิบสี่ ขวบ ชื่อน้องอุ่นจันทร์ครับ เกิดที่นี่ อุ่นจันทร์เป็นพี่ชายของน้องคนเล็ก วัยสี่สี่เดือน โดด หนึ่งห่วงก็ทำได้ เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสอง มาแบบสองห่วงคู่กันเลยหมาไม่เคยทันเลยหมาไม่เคยทันเลย อ่ะหนึ่งห่วงไปแล้ว เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสอง มาแล้วอ่า ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ใจไปไหนไม่รู้เลยอะเออ เอาโดดตื่นเต้วตื่นเต้วเฮ้ยยิงยิงยิงอยู่อยู่ โอ้ โอ้โอ้ย สองห่วงก็ทำได้ เพิ่มเพิ่มอีกสองเป็นสี่สี่ห่วงโชว์สุดๆไปเลยครับผมไหลอ่ะเอ้ย สี่ห่วงโชว์ลุยโดด จิงจิงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหยุด โอ้ ขอบคุณครับ สี่ห่วงเรียบร้อย แล้วเราก็ไปไปเซิงด้วยกัน เอาครีบน้อยๆ ขยับซ้ จังหวะเซิร์ฟกันเลยค่ะเอ๊ะคุยคุยอะไรกันนะไอ้อยากรู้อะไอ้หยายอ่ะไปเซิร์ฟแล้วไปเซิร์ฟแล้ว เอาครีบน้อยๆ ขยับตามจังหวะเซิร์ฟกันเลยค่ะ ลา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 เชิญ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 ดาดีดีดาดีดีดาดีดาดีดาดาดีดาวดีดาดีดาดีดาชาดาชาดาชาดาวดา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 วลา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 เจิงแรกเป็นเจิงหันษา ต่อมาเป็นเจิงประยุกต์โชว์ เราจะเอาครีบแทนมือ ลูกบอลมาแทนลูกโลมากันเลยครับผม เป็นอะไรพี่เล็ก ซึ้งอะไร ไม่ต้องซึ้งไม่ต้องซึ้งอ่ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเอ้ยเปล่า น้ำกระเด็นเข้าตา โอ้ยอ่ะไปแล้วไปเซิงอุ้มลูกด้วยกันนะ ดีดีดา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 วลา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 น้อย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 ช่วยรับบอลของผมด้วยครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย Help me please จบจูนพยมบาลเด้ซอยแน่ซอยคอยแน่ตีดีตีดีตีดิวรับด้วยครับพี่ระวิวัน รับด้วยครับพี่ฟ้า รับด้วยครับพี่วาสนาเฮ้ยโอ้ รับหน่อยเฮ้ยโอ้ย คันเทมาคันเทมาของแท้รับด้วยครับ รับของสีสมุทรด้วย อ่ะคุณโชนเลยครับหลังสุดเลยครับ อ่ะรับอ่ะฮึบโอ้ น่ารักที่สุดเลยครับผม โลมาเป็นสัตว์ที่น่ารัก โลมาเป็นสัตว์ที่อารมณ์ดี โลมาเขามี ไอ คิว พอๆกันกับเด็ก สี่ห้า ขวบ ฉลาดมากๆ สั่งให้ทำอะไรก็ทำ ทำได้หมดเลยครับ Dolphin stand up stand up and walking show ตีดีดีลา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 จิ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 ฉีกจมูกคุณร้อนผ่านเปล่าผ่านค่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็ไปไปไหนกันดีคะพี่เทรนเนอร์ ไปนอนกันดีกว่า การนอนคือการพักผ่อนที่ดี นอนในน้ำ นอนคว่ำก็ธรรมดา นอนหงายหรือก็ติดกระโดงร้องไห้เหรอคะพี่ธรรมวะร้องไห้ทำไม ทุกคนให้อภัยพี่แล้ว โอ้ย อ่ะอ่ะนอนลูกอ่ะเอ เอ อะโอละเค บอกให้เดินก็เดิน บอกให้เต้นก็เต้น บอกให้นอนก็นอน เชื่อฟังพี่เทรนเนอร์มากเลยไหน ไหนน้องสี่เดือนอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยครีบเล็กๆครีบเล็กอุ้มได้ปะอุ้มได้ปะฝากอุ้มหน่อยพี่สิงห์พี่จอนนอนแล้ว นอนแล้วเอาอุ้มหน่อย โอ้ยหน้าน้ำหน้าน้ำทำอะไรลูก โอ้ยอยากให้พี่เขาเกาพุงเกาคางอยากให้เล่นด้วยอุ้ยเนี่ยค่ะตัวเล็กๆ อันนี้แน่ค่ะ โอ้ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ Wake up wake up ตื่นตื่นตื่นแล้วตื่นขึ้นมา เราก็ไปไป shake ball โชว์กันดีกว่าครับ Shake the ball เปิด King Dolphin Shake Ball Show Shake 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 ball show big ball บอลใบเบ้อเร่อเลยครับ ไปไหนพี่เล็กทำอะไรอ่ะ ไป go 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 ไปโอ้โอ้ยสีนูตั้งตรงตรงๆลูกตั้งตรงตรงๆอุ้ยใหญ่ ตรงกลางกลางๆได้ไหมอ่ะ ตรงกลางกลางๆได้หรือเปล่า ตรงกลางโอเค เออคุยกันรู้เรื่องอะรู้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 ทุกอย่างเลยอะอ่ะตั้งตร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 งสิลูกตรงตรงเอออ่ะไปเล่นกับพี่สาวเขาหน่อยเออเอาดีๆนะลูกพี่เขาถ่ายรูปอยู่ลูกอ่ะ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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตั้งใจแล้วเราอ่ะเออ ตีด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 ีผ่านจ้า เรียบร้อย แล้วเราก็ไป ไปเตะบอลโชว์กันดีกว่าครับผม อิราวดี Dolphin kick ball show big ball บอลใบเบ้อเร่อเลยครับ Kick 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 พุท พุทโอ้ย โอ้ย เอาไปไหน เอาไปไหนกัน เอาไปไหนกันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยครับ ทั้งซ้ายและขวา ทั้งซ้ายและขวา ช่วยเก็บบอลให้น้องโลมาหน่อยครับ พี่สาวคนสวย พี่จูนคนสวย ช่วยเก็บบอลให้โลมาหน่อยครับ ช่วยน้องหน่อย ตัวเล็กโยนลงน้ำเลยลูก โยนลงน้ำเลยลูก อ่ะพูดโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคนหล่อขอบคุณครับพี่สาวคนสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณนะครับอ้าวพูดโอ้ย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 เอาโอ้ยโอ้ยชนขอบ ชนขอบ เฮ้ยเอาอย่า คิกคิกคิกบอลโชว์หุยอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาไม่ไหวเฮ้ยเอาไม่ถึง เรียบร้อย เราไปดูบอลไซส์เล็กๆกันบ้าง เล็กกว่าเดิม ยาวกว่าเก่า ต้องมีสมาธิครับ สีเขียว สีแดง สีเขียวและสีแดง สีเขียวนำมาก่อนครับผม สีเขียวเป็นของพี่ฟุตบอลคนสวย สีแดงเป็นของพี่สีชมพูนั่นเองครับ สีแดงนำมาครับ สีแดง ยิงยิงหูดโอ้โห แม่นครับ แม่นหูดโอ้ ขอบคุณค่ะ ของแท้ ของแท้ไปเราไปโชว์ body กันครับ แข็งแรง แข็งแกร่ง กล้ามเป็นมัดมัดพร้อมแล้วก็ สปริงตัว เฮิร์ดเฮิร์ดจ้าขอบคุณค่ะ ไปไปด้านหน้ากันเลยครับ ยกหางพ่นน้ำ เต้นแอโรบิก ไปไหนกันก่อนดี ไปไหนก็ได้ครับพี่ฟ้า อ่ะ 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 พี่ปุ้ยมาให้ไว มาให้ไวอะบอดี้การ์ดตามมาเต็มเลยอะเออบอดี้การ์ดมาตามด้วยอะ Lucky Lucky water spray water to you make it wet save by yourself save by yourself Lucky water. The water in this pool is the natural sea water. น้ำทะเลครับ เข้มเข้มเฮ้ย ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง แก๊งพ่นน้ำอยู่ไหน แก๊งพ่นน้ำอยู่ตรงไหน อ่ะรอให้ครบแก๊งนะครับ รอให้ครบแก๊งนะครับ เด็กๆจะโตไว ผู้ใหญ่จะแข็งแรง สตรีใดได้รับน้ำนี้จะมีแฟนหล่อ บุรุษใดได้รับน้ำนี้จะมีแฟนสวย เอ้ยขอให้โชคดี ขอให้เฮงเฮงเฮงขอให้รวยรวยรวย เฮ้ยยับพี่อ่ะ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 เหงาครับเหงาครับเฮ้ยพี่อาจารย์ยิงพ่นไป ปากใหญ่ๆ ปากยาวๆ น้ำเยอะๆ น้ำเยอะๆเลย เฮ้ยพี่อ่ะ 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 เฮ้ยพี่อ่ะพี่ไอพี่ไอพี่ไอพี่โอยพี่เอ้ยน้ำออกข้างปากหมดเลย ฟันหล่อทั้งคู่ครับ อุ้ยอุ้ยโอ้หนึ่งสองเฮ้ยว้าว ขอบคุณค่ะ กลุ่มใจ กลุ่มใจ ฟังเพลงเพราะๆกันสักหนึ่งบทเพลง เพลงอะไร เพลงอะไร มามะ จ้องมองที่ปากของโลมา ใส่แว่นตาแล้วร้องเพลงนี้ไปด้วยกัน มามะอ่ะร้องหน่อยเร็ คนสวยต้องมองนานๆ ต้องมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ ต้องมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ แดนเซอร์อยู่ในน้ำครับผม แดนเซอร์ใส่แว่นตาครับอ่ะคนหล่อใส่หมวกครับ คนสวยใส่แว่นนะจ๋าจ๋าจ๋าอ่ะอ่ะโอ้โหยเอา มองคนสวย มองคนน่ารัก โอ้ยโอ้ยจัน ชอฉันค่ะค่ะค่ะโอ้ยตาหวานนะ โอ้ย มองคนสวย คนน่ารัก อ่ะอ่ะอ่ะโอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ยสวยๆแบบนี้ เสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ เอ้ย ไปก่อนแล้วครับพี่ฟ้า love scene กลางอากาศ จูบแรกจูบที่มือครับ first kiss หลายมือสุดๆนะครับปุ้ยเออ มีหลบมีหลบมีหลบอ่ะ จูบแรกทำได้ ไวไปนิดครับ จูบใหม่อีกรอบนะ mouth to mouth โชว์นานๆหน่อย อยู่นานๆได้ไหม อ่ะ จูบรัก รักนะปุ้ยเออ ขอบคุณค่ะ นอนก่อนนอนก่อน อ่ะพี่ฟ้านอนก่อน อ่ะ ห้องนอน นอนนะ เพลงเฮ้ยหยุด โอ้ยพุงเบลอเลย อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อะไร สะดือ จับสะดือเขาทำไมอ๋อครีบครีบโอ้ครีบครีบอาหางอะยกอะโอ้ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษ อ่ะ โอ้ แล้วก็ดึงขึ้นมา เราก็ไป ไปเต้นออกกำลังกายโชว์กันครับ Do exercise ออกกำลังกายทุกวันครับ สุขภาพจะได้แข็งแรง จะอ้วนจะผอมไม่สำคัญนะครับ ขอให้แข็งแรงเข้าไว้ฮะโอฮะโอ โอ้ยเก่งมากเลยพี่อูน เก่งมากๆครับ ไปแรงก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกก็โหยถึงเวลาก็ฝ่าก็พ้น คนละที่อยู่แดนไกลคิดถึงบ้านบอที่จำปาดนโอฮะโอฮะโอช้อนมาแล้วค่ะไอ้สิงห์บุตรอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยเฮ้ยสิงห์บุตรอยู่ไหนอ่ะ สิงห์บุตรอ่ะมาแล้วเด็กเด็กไงไงอ่ะ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างปะไรโอฮะโอฮะโอ เมืองที่วุ่นวายทุกครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืม เฮ้ย I will try. Don't worry. This is my first Okay, Massage Lie down Lie down please นวดนวดพี่เขาหน่อยพี่เขาเมื่อยนวดหน่อยนวดหน่อยพี่ฟ้านอนนิ่งๆผู้ช้อนมาแล้วฮึบนวดนะนวดนะเฮ้ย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 อ้าวฉีกจมูกอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปรบมือให้หมอค่ะ พอได้นวดเสร็จมีเรี่ยวมีแรงกันแล้ว แล้วเราก็ไปไปเล่นสไลเดอร์โชว์กันต่อครับ แปลงร่างเป็นหนอนตัวใหญ่สไลเดอร์โชว์ Go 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 หนอนน้อยสไลเดอร์โชว์ go stand on นางสาวผู้ช้อนสไลเดอร์โชว์คุยกันก่อนนะพี่ฟ้านะ อย่าอย่าโกงผู้ช้อนนะ อย่าโกงผู้ช้อนนะ อย่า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 ตกน้ำนะ เออตรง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 โอเคโอเคไปหนอนน้อยไม่รู้เขาอยู่ทำท่าหมุกหมุนใจไปใจมาใส่ก้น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 ใส่เอวว้าวลงเลย เรียบร้อย ฝั่งตรงกันข้ามกันบ้างไปฝั่งตรงกันข้ามครับ เราไปไปไหนกันดี อุ้มลูกแล้วเดินกันเลย เฮ้ยอ่ะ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 ดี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 จุ๊บไอ้จอยไปเล่นเวทกันต่อครับ โดยมีกติกาว่าห้ามใช้ครีบ มือก็ไม่มีครีบก็ห้ามใช้ โลมาจะทำยังไงคะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยอะอีอะอีอะอีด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 ี Shake up shake up น้องโลมาก็ใช้ปากเลยครับผม ปากกว้างใช้ให้เป็นประโยชน์นะหนึ่งสองอึ๊บโอ๊บโอ้เรียบร้อย รวมทีมและ dream team กันครับช็อตเด็ดๆกำลังจะปรากฏขึ้น สังเกตเทรนเนอร์ที่อยู่ในน้ำค่ะท่านผู้ชมคะน้ำตรงนี้ลึก สี่ เมตรเศษเกือบ ห้า เมตรค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับพี่เทรนเนอร์ ก่อนจะลงน้ำก็ต้องสวมชูชีพกันทุกครั้ง Life Jacket Safety First นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็อะโดดอะโดดหน่อยโดดหน่อยเฮ้ออะโดด ระวังน้องด้วยนะ เฮ้ย โดดว้าวไม่ไหวแล้ว รำวงกันสักรอบดีกว่าครับ Look at the surface of the water Thai dancing อ่ะ ไปกันเลยจ้า ไปไหม ไปเที่ยวทะเลกันเลยครับผม เที่ยวทะเลไปกลางทะเล เฮ้ เรามาเล่นสีกันกลางทะเลเรามาเล่นสีกันกลางทะเล ชื่อของทะเลรวมกันถูกใจ มา แล้วเราก็ไปลีลาดกันสักรอบค่ะ มือจับมือตาต่อตากันเลยครับ Hand to
พลันชื่นดัง
eyes to eye
สวรรค์
touch my hand
ไม้คนทันลั่นฟ้ามาไกล
จับมือกันไว้นะคะ เราจะไปด้วยกัน
เทพบุตรนครไทยโอบกอดให้พลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
ลีลาโชว์กันเลยจ้า ริ้วไปพร้อม เสียงเพลง สุคราผ่านฟองเฟื่องฟ้า
สุขครานผ่าน ฟ้องแล้วลีลาที่ลายเรง
ลายละ ปลื้มดื่มด่ำนำเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครง
เพราะรถประเพณีผูกใจ โลกสู่เมืองหรือ้ไปวิมาน
และแล ว ก็ส่งพี่เทรนเนอร์กลับมา
สำราญผ่านอโศก
ช็อตเด็ดๆกำลังจะปรากฏขึ้น เปิดหน้ากล้องแล้วเตรียมบันทึกภาพกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นอยู่ด้วยกันก็รักกัน อยู่ด้วยกันหอมแก้มกันหน่อยรักนะ Kiss me I love you รัก อายกอ่า รักนะ หอมแก้มอ่ะแก้มมาแก้มมาเบาๆลูกเบาๆอ่า รักรักทุกคนเลย เออหน้าผากได้ไหมหน้าผากได้ไหม อ่า อันนี้สีชมพูบ้างพี่สิงห์พี่ซ้อนสิงห์สมุทรอยู่ไหนลูกอ่ะสิงห์สมุทรอยู่ไหนอ่ะพี่พุทธซ้อนคนสวยอยู่ไหนมาหาพี่ฟ้าหน่อยเร็วขอแก้มหน่อยเอาปากมาลูกเอาปากมาพี่พุทธซ้อนอยู่ไกลๆอ่ะสิงห์สมุทรมาก่อนลูกอ่ะมาเร็วผมชื่อสิงห์สมุทรเองครับสิงห์สมุทรอยู่นี่ อ่าชื่นใจเอออ่ะไหนไหนพี่พุทธซ้อนอยู่ไหนลูกอ่ะพี่พุทธซ้อนมาลูกอ่ะพี่พุทธซ้อนอยู่ตรงนี้เบาๆนะลูกนะอืม อ่า เลียหอมกอดเป็นป้าขอกอดหน่อยรักกันกอดกันหอมแก้มกันกอดกันเลยอ่ะกอดกอดกอดพี่ฟ้ากอดหน่อยโอ้ โอ้ โอ้กอดพี่เขาเบาๆโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยหน้าฟินฟินหน่อยพี่ฟ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมทำหน้าหนักอะเออ หนักจริงครับหนักจริงครับเกือบสามร้อยกิโลเลยสิงห์สมุทรนะโอ้ คนนี้ตาพุทธซ้อนนะพุทธซ้อนเป็นจ่าฝูงของที่นี่นะคะพี่เลี้ยงคอยเลี้ยงน้องโอ้ โอ้ยเต้าความรักเต้าก่อนเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เรามาฟังเสียงมหัศจรรย์จากน้องโลมากันค่ะ เสียงนี้ทำให้เกิดสุขได้โดยไม่รู้ตัว ทำให้กระปรี้กระเปร่านอนหลับสบายคลายเครียด อันนี้เขามีการวิจัยมาจากต่างประเทศแล้วนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนั่งนิ่งๆ นั่งเงียบๆ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับฟังเสียงนี้ไปพร้อมๆกันค่ะเสียงจริงตัวจริงอะไรจริงปรบมือให้น้องๆโลมาค่ะ เรามาชมชุดปิดท้ายรายการกันครับ มีโฟลว์มีดี มีสปริง ในชุดที่ให้ชื่อว่า เนียบและเฉียบ โดดเด่นและสง่างาม น้องอยู่ไหน น่านน้ำอยู่ไหน อยู่ตรงไหน อ่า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 จบชุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปกับโลมาสีชมพูกันค่ะ มีใครเห็นน้องไหม มีใครเห็นน้องหรือเปล่า ยังไม่เห็นค่ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ อ่า อยู่ข้างหน้าน้องพี่ฟ้า พร้อมแล้ว เอาโดดไป Spinning Show ขอบคุณค่ะ และการแสดงโชว์ของเราก็จบลงตรงนี้ สิงห์สมุทรพุทธจอดน้องเอก น้องนก น้องจัน น้องน่านน้ำ เทรนเนอร์ฟ้า เทรนเนอร์ธรรมวัฒน์ เทรนเนอร์วาสนา เทรนเนอร์